ไต่เช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมา เล่น FizzyClub เหมือนเช่นเคย นี่จะมีอะไรอัปเดตไปดูกันครับ ที่ผมเห็นมานี่เลย อัปเดตอย่างแรก โพ25x25เนี่ย ราคาแพงขึ้น 5,000 ลำบากเลยทีนี้ ต่อมาก็น่าจะเป็นไอ้นี่ นี่เปลี่ยนเป็น ไอ้นี่ใหม่เขาเรียกอะไร รูปใหม่ รูปใหม่ครับ เดี๋ยวแต่เก่ามันจะเป็นอย่างนี้มั้ง อย่างเงี้ยแหละ หมดเลย แล้วก็เขียน นี่แล้วที่เพิ่มมานี่คือ หินตีบวก อันนี้คือหินตีบวก ที่จริงอันนี้คือใบซ่อมของ FizzyClub แต่เก่า อันนี้คือหินตีบวกแต่ก่อน อันนี้คือใบซ่อม มันสลับกันตอนนี้ อันนี้ก็ที่ใช้ป้องกันอาวุธพังจากการตีบวกและอาวุธซ่อมแซม เอาไว้ป้องกัน อันนี้ก็ดาบเหมือนเช่นเคย ราคา 11,000 เช่นเคย ของราคาก็ ตกหน่อย 12 บาทต่ออันหนึ่ง ไม่ใช่ 12 บาท 0.12 บาท อ้อย เอาฟาร์ม เดี๋ยว เนี่ย ของราคานี้เลย อันหนึ่ง อันนี้กล่องบริจาค ไม่มีใครบริจาค ของราคานี้ ประตูวาร์ปก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติม อันนี้ก็ประตู Nether เปิดให้ละ อันนั้นเปิดแล้ว เสียตังค์เหมือนเดิม 500 อันนี้ Ender ยังไม่เปิด แล้วผมจะไปนี่ตกปลา วันๆทำอะไร ตกปลาอย่างเดียว ไป ตัดไปที่ตกปลา ตอนนี้ผมก็อยู่บ้านละ เดี๋ยวผมจะไปที่ตกปลาของบ้านผมก่อน ทุกทีที่ประจำเนี่ย คือตรงนี้ที่ตกปลาบ้านผม นี่ตรงนี้เลย เอ้ย ใครมาทำน้ำกูวะเนี่ย น้ำกู ที่จริงมันจะเป็นน้ำปกติ ที่ไม่ไหล <laughs> ไม่มีเพชรเกิดเลย ขุดเป็นชั่วโมงละ เพชรมันหายาก เอาจริงๆ ผมไม่ขี้เกียจขุดเลย มันต้องมีทริค ขายเพชรเม็ดละ350 หรือ 5 วอล สเปล่าเลย เพชรหายาก คนร้อง ผมก็ร้อง <laughs> หายากจนขี้เกียจหา เพราะมันหายากจริง เกมมันเน้นหายาก อันนี้คือที่ตกปลาใหม่ ไผ่ก็ยังไม่เก็บ อันนี้ก็ลูกน้องผม เนี่ยเป็ด ผมตกปลา อาจจะเร่งสปีด หรือตัดไปเลย เดี๋ยวมาเจอกันอีกที ตัวแรกมาอย่างไวโอ้โห เอ็นขาดเอ็นขาหรือเอ็นอะไรครับ ไม่แล้ว อุ้ยโอ้โหตกโคตรยากเลยทุกคนแอดน่าจะเปลี่ยนใหม่ตกโคตรยาก เอาไหม เอาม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 า มาสิมาสิมาสิ มาเร็ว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  เดี๋ยวเบ็ดแตกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ๊ยได้เบ็ด โอ้โหเบ็ดไม่ enchant แล้ววะ เสียใจนะเว้ย มาเร็ว โอ้โหตกโคตรยาก แอดเปลี่ยนใหม่ตกยากจริงอะไรจริง โหตกอย่างยาก มันยากยากยาก แม่งแต่มาไวอะ อ้าวเฮ้ยกูพูดภาษาไทยนะเฮ้ย กูก็เขียนแล้วนะยากเนี่ยฮัลโหล อ่านไม่ออกเหรอแต่กูเตะเลยสัตว์ โทษโทษโทษในคำหยาบไม่เป็นไรหรอก แล้วแต่ โหดูเด็ ตกอย่างยาก อือหือได้ปลาตัวหนึ่ง เป็ดกูจะแตก ไม่ก็ แต่มั่งมาไวเว้ย ปลามันมาไวแต่ก่อนปลามันจะมาช้า นะปุ๊บมาอีกละ โอ้ย ฮัลโหลพิมพ์แรกหนาวต่อยหน้าเลย ได้ธนูครับอันนี้เป็นธนูคง3อุ้ย แต่เวลได้ไวนะครับ โอ้โหแลกหนาวไว้ไหนเนี่ยเดี๋ยวเตะหน้าเลยสัตว์ รำคาญนะเว้ยเดี๋ยวกูต่อยเลยซ่า
ว่ายไม่น่าเสี่ยงหรอก
อุ้ยคนจะตกปลา ไปไกลได้ไหม เหม็นว่ะเฮ้ยเหม็นขี้หน้าว่ะ ไอ้ห่านี่ <laughs> ด่าด้วยเดี๋ยวกูเตะหน้าเลย ไม่ต้องมาชิปใส่กู เอ้า แล้วบัง โอ้โห บังอะไรวะเนี่ย ไปไกลเลย อย่ามายุ่งนะ สัตว์ มาคงมาขอ เข้าไป นี่ ดูดิ โอ้โห แม่ง โอ้โห ทีนี้บอกเอาอันนี้ น่าวะคนดู ถ้าใครแบบว่าโหดๆมาจัดการให้ผมนะ เปิดที่หน้า ฟาร์มผมบ้านผมนี่ ทัวร์บ้านเดี๋ยวพาทัวร์บ้าน งั้นเริ่มตั้งแต่ข้างล่าง ทัวร์บ้าน ทัวร์บ้าน บ้านผมเนี่ย อันนี้ก็เป็นบ้านที่ผมสร้างเองกับมือ แต่เปิดคลิปดู เปิดคลิปดู แล้วนี่ก็น้ำตกที่ผมสร้างเอง ดีไซน์ แล้วก็นี่ทางลับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ลงมา
มันยอดมาก
ดึม ดึม อุ๊ย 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 ชิบหาย หืม ตกใจเลย <laughs> อันนี้ก็ที่เก็บอ้อย นี่ก็ที่เก็บของแต่ไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม อันนี้ก็ทางขึ้น ทางขึ้นจากตะกี้แต่มันมีทางลงทางนี้ อันนี้ก็ฟาร์มข้าว ฟาร์มข้าว ขี้เกียจเก็บผมอะ ให้ลูกน้องมันเก็บไป ที่ฟาร์มข้าวนะ จะมีที่ต่อเติมอะไรสักอย่าง ไม่รู้ ฟาร์มข้าว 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 ฟาร์มข้าวหมดเลย ฟาร์มข้าว ฟาร์มข้าว แล้วฟาร์มข้าวหมดเลยตรงเนี้ย อันนี้ก็ตอยาผมจะได้นะ ทักมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมค่อยทักฟาร์มข้าว ฟาร์มข้าว นี่ก็เป็นต้นไผ่นั่นเอง สูงมากไม่ได้เก็บเลย นะ ถ้าใครแบบเก็บไม่เป็นใช่ไหม ผมสอนเนี่ย เอาดาบเนี่ย ตีมันแค่นั้นอะ ชั้นสอง เก็บมันอ้อยอะ แค่เนี้ย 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 จะเลอเว้ย แค่เนี้ย แค่เนี้ย แค่เนี้ยแหละ นะ ได้ละ แต่ผมขี้เกียจเก็บไง ความขี้เกียจมันอยู่ในตัว เนี่ยอ้อยอย่างเงี้ยโอ้ขี้เกียจ ชั้นต่อไปก็ เป็นเบอร์รี่เบอร์รี่ เบอร์รี่อุ้ยเอ้าอะไรนักหนาวะเนี่ย ไม่ต้องมาเฮ้ยอันนี้ก็เป็นโกโก้โกโก้ โกโก้อันนี้คือ protect เก็บของได้ protect อะ โกโก้โกโก้หมดเลยตรงเนี้ย โกโก้โกโก้โกโก้ เราไป อีกที่ นี่ก็ เป็นอ้อยหมดเลยตรงเนี้ย เป็นอ้อยหมดเลย เป็นอ้อย ไอ้ตกปลาเนี่ยผมจะ บอกว่ามันในนี่ได้ มีโอกาสได้สมุด enchant แต่ผมเนี่ยผมพาไปดู ไอ้สมุด enchant ที่ผมตกได้ แต่ก่อนแอดที่แอดยังไม่ปรับนะ แต่ก่อนจะเป็นอย่างนี้ ผมตกได้ ตกทั้งวัน เนี่ย ตกไป เรื่อยๆ เดี๋ยวคลิปมันยาววันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้าหรือเกมต่อไป อาจจะเป็น Roblox เพราะผมจะทำคลิปเพราะมัน ServerFizzyClub ตอนนี้ยังไม่มีอะไรทำรอแอดอัปเดต ตอนนี้ แอดเขาก็ทำเรื่องระบบ ป้องกันอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนตอนนี้ยังไม่มีอะไรทำแต่ถ้ามีอะไรทำผมจะมาทำอีกทีนะ แล้วไว้เจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย